เอาเฮียวันนี้เมนูอะไรครับ
เมนูคอหมูย่างแล้วก็ซี่โครงครับนี่ครับซี่โครงย่างครับหมักมาแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับ นี่สูตรเด็ดเลยนะครับจากเชฟตี๋ครับเหมือนเดิม
ครับ
เอาครับมาลองดูกัน จะอร่อยสมคำเล่าลือหรือเปล่านะครับ นี่ คอหมูย่างรสเด็ด
เกือบไหม้นะครับ ไฟแรงครับ
โอ้สีสวยเลยครับ
เอาไม่ไหม้
ไม่ไหม้หรือไม่ไหม้เงี้ย พูดถึงยากอะไฟมันลุกนะ
ใช่ นี่ฝนตกนะครับ ต้องมาเฉือนนิดๆชิ้นนี้
แต่งหน่อยใช่ไหม เพื่อความสวยงามครับ
อืม
มันสุกแล้วเหรอหรือว่า
สุกแล้ว
เหรอ
สุกแล้ว เนี่ยสุกแล้ว มันมีเดียมอย่างเงี้ย
อืมมากไปมันจะแห้งฮะ
ใช่จะแห้ง
อืม
อืม
สวยงาม กินกับน้ำเก๊กฮวยเย็นๆนะครับสุดยอดเลย
อืม
ดูบรรยากาศครับ ฝนตก พรำๆ
นี่มีเดียม นี่มีเดียมนะ มีเดียมมีเดียม
อืม
มีเดียมแร นี่
น้ำจิ้มสูตรเด็ด
จิ้ม
ทำมาจากบ้านแล้วนะครับ
อย่างเงี้ย ลืมต้นหอมก็ลืมครับ
ข้าวคั่วพริกป่น
หัวพริกป่น
อะไรบ้างเนี่ย
ผงนัว
ผงนัวน้ำปลานะครับ
นะครับตัดน้ำตาลนิดนึง ต้นผักไม่มีครับวันนี้ไม่ได้เอามาครับ
นี่แหละครับง่ายๆครับบ้านๆเรา
นี่ครับ
นี่เชฟตี๋จะลองชิมให้ดูนะครับ จะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า เป็นไงครับ เด็ด
เด็ดครับ
ตามด้วยน้ำเก๊กฮวยหน่อยครับ
น้ำเต้าหู้ ขอโทษนะครับ
อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะ
ติดคอครับน้ำตามหน่อย
อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ อย่างอื่นพอขาดได้นะ แต่อันนี้ไม่ได้เลยครับ
โอ้แซ่บ
มาอร่อยก็ตรงนี้แหละ
โอเค
อ๋อเด็ดเลยครับ
ครับ
กินอะไร ป้ากินอะไรป้ากินเบียร์บอกป้า ป้ากินเบียร์ ป้ากินเบียร์ ป้ากินเบียร์ป้าห้ามกินบอกป้าห้ามกิน เอา เอา คนกองท่าหุ่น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 
เบียร์บอกขอมะละกอพี่โต้งมาด้วยเรียบร้อยแล้ว
เอากี่ลูกอ่ะมา2 ลูกพอไหม
อ๋อไปเยอะ
ก็จะเอาก็ไม่เอา เอาไปเดี๋ยวเหี่ยวเปล่า
เดี๋ยวกินไม่ได้ จริงๆอะซี่โครงอะ เห็นไหมล่ะ
สูตรเด็ดเชฟตี๋โอ้เหลืองสวยงามมากครับ ซี่โครงหมูสูตรเด็ด เชฟตี๋ อร่อยจัดครับ
อันนี้ ต้องกินคู่กับน้ำเก๊กฮวย
นี่สูตรนี้ขาดไม่ได้เลย
ยอด
เด็ดครับ